ที่อันดับต่อไปอีกก็คือระบุระบุไปยังความไม่บังคับตัวเอง ชัดๆความไม่บังคับตัวเอง ไม่ควบคุมตัวเอง กินความไปถึง ไม่รักษาตัวเอง ไม่สงวน ตัวเอง ไม่พัฒนา ตัวเอง ไม่รักษาตัวเอง ให้อยู่ในภาวะที่ปลอดภัยก่อน แล้ว ไม่รักษาไว้ในภาวะที่มันจะค่อยงอกงามเจริญขึ้นไป ที่เรียกว่าพัฒนา ทำให้เจริญ ทีนี้เขาใช้คำนี้กันเลยเขาใช้คำนี้เพราะคำอื่นมันก็ไม่รู้จะใช้คำอะไร บาลีมันใช้คำว่าภาวนาพพูดภาวนาก็ก็ฟังไม่ถูก ก็เลยใช้คำว่าพัฒนาหรือ develop ว่าจะฟังคำไหนถูกเอาคำนั้นก็แล้วกัน คนที่ไม่ รักษาตัวเองไม่สงวนตัวเองให้ปลอดภัยและไม่ทำให้เจริญขึ้นมานี่เรียกว่า เป็นคนไม่บังคับตัวเอง รวมเรียกว่ามันเป็น อโนตตปีอโนตตปีอโนตตปะ ไม่มีโอตตปะคือไม่มีความกลัวคนนี้ไม่มีความกลัว อหิริกะคือไม่ละอายอโนตตปะไม่ไม่กลัว เมื่ออยู่โดย โดยลักษณะที่ไม่บังคับตัวเอง ให้มันพัฒนาไปได้แล้วก็เรียกว่าไม่เคารพตัวเอง เป็นผู้ไม่เคารพคุณค่าของตัวเอง อันดับต่อไปอีกก็อยากจะเรียกว่า ไม่พิจารณาตัวเอง อยู่เป็นปกติ คำว่าพิจารณานี่ ก็พอจะเข้าใจกันได้ พิจารณาก็คือแยกแยะดู แล้วก็เลือกเอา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 ฝ่ายที่ที่ ที่ควรจะเอา คัดไอ้ฝ่ายที่ไม่ควรจะเอา เพราะมันมีลักษณะเหมือนกับรู้จัก แบ่งแยกออกจากกัน discriminate นั่นที่กริยาคำนี้ discriminate เนี่ยต้อง แยก ออกจากกัน ได้ ระหว่าง สิ่งที่มันปน สิ่งที่มันปนกันอยู่ ในนี้เราก็มีอะไรปนกันอยู่ เช่นกิเลสกับความไม่มีกิเลส ความชั่วกับความดี แล้วก็ทำให้ปนกันมาเรื่อยโดยการสั่งสอนอบรมที่ไม่ถูกต้อง การคบหาสมาคม ที่ไม่ถูกต้อง ทำให้สิ่งเหล่านี้ปนกันยุ่ง นั่นก็มีพิจารณา ตัวเองหรือที่เกี่ยวกับตัวเอง อยู่เป็นปกติ ถ้าไม่พิจารณาอยู่ในลักษณะอย่างนี้เรียกว่า เขาเป็นผู้ที่ไม่เคารพตัวเอง อย่างบทสวดปัจเจเวกเราก็สวด กันอยู่ทุกวันนะเป็นตัวอย่างว่าเววันนิยามหิอชูปกโตติ เดี๋ยวนี้ เรา มีเพศ เป็นอย่างอื่น แล้วคือแตกต่างจากคฤหัสถ์แล้ว อะไรเราจะต้องทำ เราทำอย่างไรเราจึงจะ มีความ เหมาะสมสำหรับเพศนั้นนี่คือพิจารณาตัวเองอย่างนี้ก็เรียกว่าปัจเจเวก ดูเฉพาะดูโดยประจักษ์เรียกปัจเจเวก ว่าอย่างนี้เป็นคฤหัสถ์อย่างนี้เป็นบรรพชิตเดี๋ยวนี้เราเป็นบรรพชิตแล้วเราจะต้องทำอย่างไร นี่เป็นตัวอย่างมันมีมีมากเรื่องมีหลายคู่เปรียบ จะต้องแยกออกไปเป็นคู่คู่ เป็นฆราวาสเป็นอย่างไรเป็นบรรพชิตเป็นอย่างไร เป็นผู้ บัณฑิตเป็นอย่างไรเป็นอันธพาลเป็นอย่างไรเป็นคนดีอย่างไรเป็นคนชั่วอย่างไรมากมายหลายสิบคู่ การพิจารณาอยู่เป็นปกติว่าเราอยู่ในสภาพที่ถูกต้อง ควรปรารถนาแล้ว ก็เรียกว่าเคารพตัวเองอย่างยิ่ง เพราะนั้นเป็นอันว่า รู้พร้อมกันไป ในคราวเดียวกันอย่างไรเรียกว่าไม่เคารพตัวเองอย่างไรเรียกว่าเคารพตัวเอง ก็เปรียบเทียบเอาโดยที่มันตรงกันข้าม ภาษาวัด เขาเรียกว่าปฏิปักขนัย ซึ่งพิจารณารู้โดย ปฏิปักขนัยนัยยะที่มันตรงกันข้าม มันเมื่อรู้สิ่งนี้แล้วก็ รู้สิ่งโน้นได้โดยนัยยะที่มันตรงกันข้าม นั้นผู้ที่เคารพตัวเอง มันก็ไม่เกียจคร้าน มันก็ มุ่งจุดสูงสุดของความเป็นมนุษย์อยู่เสมอ มันไม่ยอมปล่อยไปตามอำนาจของกิเลส มันไม่เป็นทาสของกิเลส มันก็ควบคุมตัวเองพัฒนาตัวเองอยู่เป็นปกติ ทั้งว่า พิจารณาอยู่อย่างสุขุมรอบคอบ ละเอียดละออตลอดเวลาอย่างนี้ก็เรียกว่าเคารพ ความเป็นมนุษย์ของตนเอง เรียกสั้นๆว่าเคารพตนเอง ถ้าเราจะพูดสำหรับชาวบ้านเขาจะคงจะจำกัดความหมายสั้นๆเพียงว่าอย่าทำให้เสียชื่อ นั่นก็ถูกที่สุด ตามความหมายชาวบ้านสั้นๆรุ่นๆก็อย่าทำให้มันเสียชื่อ คือเคารพตัวเอง ลองอย่าทำให้เสียชื่อดิมันจะมีอย่างนี้ครบหมดแหละ เพราะคำว่าเสียชื่อมันมีมีความหมายกว้างขวางหลายหลายอย่างหลายสิบอย่างนะ อย่าทำให้เสียชื่อ ก็แล้วกัน อย่าเสียชื่อของใครอย่างทีนี้ ของตัวเอง ที่ตัวเองเป็นอะไรอ้าว มันก็แยกออกไปได้มาก ในฐานะที่เป็นมนุษย์ก็อย่าให้เสียชื่อว่าไม่ได้เป็นมนุษย์ กระทั่งว่ามันเป็น บุตร ที่ดีศิษย์ที่ดีเพื่อนที่ดีนะนี่ก็อย่าให้เสียชื่อ อย่าเป็นพลเมืองที่เลวนะ สมัยผมเป็นเด็กๆได้ยินคำนี้มากเหลือเกินให้เคารพตัวเองเนี่ย ในโรงเรียนโรงเรียนหรือใน พวกฝรั่งมังค่ามันก็พูดถึงไอ้ self respect อะไรนี่มากเหลือเกินเคารพตัวเองเดี๋ยวนี้ไม่เคยได้ยิน และคำว่าเสียชื่อตัวเองก็ไม่เคยได้ยินนะ เพราะทุกคนมันไปพูดกันแต่เรื่องอื่น ไปพูดจากันแต่ในเรื่องอื่นเรื่อง ได้เรื่องก้าวหน้าเรื่องอะไรต่างๆโดย ยอมว่าแม้แต่ว่ามันจะผิด มันจะเสียชื่อตัวเองก็ยอม เพราะว่าเมื่อมันเสียชื่อกันหมดแล้วทุกคนมันก็ไม่ต้องอายใคร ในโลกนี้มันจะเป็นอย่างนี้เลย เมื่อมันเสียชื่อว่าเอาเปรียบเพื่อนเอาไม่ยุติธรรมอะไรกับจะหมดทุกคนทุกประเทศในโลกแล้วมันก็เลยไม่ต้องอายใครอ่ะ ก็เลยไม่ต้องพูดถึงคำว่าเสียชื่อ หรือเสียเกียรติหรือไม่เคารพตัวเอง นั่นในสถาบันหรือว่าในสังคมสูงสุดในรัฐสภาอะไรมันก็ไม่มีคนที่เคารพตัวเอง โลกมันก็ ก็เป็นไปอย่างหนึ่ง ผิดไปอย่างหนึ่ง ทีนี้ก็ดูกันต่อไปถึงว่าการเคารพตัวเองนี้จะทำได้อย่างไร จะสำเร็จได้อย่างไรการเคารพตัวเอง ถ้าจะพูดโดยรายละเอียด เป็นชื่อของธรรมะหนึ่งหนึ่งแล้วมันก็มากนะ เป็นจนลำบากหรือเฝือในที่สุด นั้นเราจะแยกไปตามหลักของพระพุทธศาสนาดีกว่า ข้อที่หนึ่งคือการบังคับตัวเองให้เต็มรูปแบบมันนะ ที่ข้อที่สองก็ทำให้มีปัญญาที่เต็มรูปแบบของมัน นี่จะช่วยเกิดการเคารพตัวเอง ที่ว่าเขาคือบังคับตนเองให้เต็มรูปแบบของมันนี่ มันมี อยู่เป็นสองชั้นเป็นอย่างน้อยคือบังคับกายวาจาที่เรียกว่าศีลนั่นก็อย่างหนึ่ง แล้วก็บังคับจิตที่เรียกว่าสมาธิอย่างหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่อยากจะแยกกัน เพราะการแยกกันนั้นมันแยกได้แต่ตัวหนังสือเท่านั้นนะ คุณช่วยจำไว้ด้วยนะไอ้ที่เราแยกธรรมะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าแยกออกจากกันได้นะมันตัวหนังสือเท่านั้นนะ ถ้าเป็นเรื่องจริงของธรรมะแล้วมันไม่แยกกันได้ เช่นจะแยกศีลจากสมาธิแยกสมาธิจากศีลนี่ทำไม่ได้ หรือแม้แต่ปัญญาก็เหมือนกันมันแยกออกไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราทำอะไรลงไปถูกต้องด้วยเจตนาที่ตั้งใจกระทำแล้วมันเป็นศีลสมาธิปัญญาแปดสามอันติดกันอยู่ นั้นถ้าพูดว่าบังคับตัวเองนี่มันก็มีทั้งศีลทั้งสมาธินะ นี่เราเอามาปนกันเสียเอามารวมกันเสียให้มันเป็นการบังคับตัวเอง แล้วก็ไประบุนามชื่อของธรรมะ ที่จะใช้ปฏิบัตินั่นดีกว่า นั้นถ้าบังคับตัวเองอย่างเต็มรูปแบบอย่างนี้มันก็มีทั้งศีลทั้งสมาธิ